สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบแบบถ่ายวิดีโอสดๆนะครับ ทดสอบความเร็ว Tree Broadband FTTx Fiber สองร้อย เมก อัปโหลด ห้าสิบ เมก ราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทต่อเดือนนะครับผม อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ทาง Tree Broadband เขาให้มานะครับผม มีจ่ายค่ามัดจำหนึ่ง สามพัน บาทนะครับ แล้วก็ชำระล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท บวกแวต แปดสิบสี่ บาทนะครับ รวม สี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ ในวันสมัครก็จะได้อุปกรณ์ดังนี้นะครับผม เป็นหัวเว่ยรุ่น เอช จี แปดสองสี่ห้า เอช นะครับ เป็น GPON Router นะครับ Wi-Fi รองรับแค่ย่าน สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม GPON Router เป็นพอร์ต Gigabit LAN นะครับ เป็นพอร์ต Gigabit LAN นะครับ ตัวนี้ สามารถใช้เป็น ไอ พี Phone ได้นะครับผม เอาโทรศัพท์บ้านมาต่อได้ แต่ก็มีทางทีมแบนก็มีการคิดค่าบริการต่างหากนะครับผม นี่เป็นตัวเราเตอร์นะครับ ที่ทางทีมแบนให้มาเป็นสองเสานะครับ ผมก็นำมาต่อ Bridge Mode กับเราเตอร์ ASUS นะครับ ASUS อาร์ ที เอ ซี หกสิบแปด ยู นะครับ เป็น Dual Band นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ บนย่านเทคโนโลยี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ ซี นะครับ Gigabit Router นะครับผม แต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้งานในบ้านนี้มีหลายตัวนะครับ ลำพังแค่พอร์ตแลนกิกะบิตแบบ สี่ ตัวที่ให้มาในเราเตอร์ไม่เพียงพอนะครับผม ก็เลยต้องนำมาเนี่ยครับผม เอามาลงสวิตช์นะครับ สวิตช์ D-Link ดี จี เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งหก ดี นะครับ เพื่อให้มีช่องขยายพอร์ตแลนไปหลายๆช่องนะครับ ที่บ้านนี้มีเราเตอร์ wireless อีกตัวหนึ่งครับข้างล่างครับ ตัวหนึ่งอีกสองตัวรวมสองตัวนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ D-Link นะครับ Gigabit Switch ถัดมาก็เป็นตัว เอ็น เอ เอส นะครับผม QNAP ครับ QNAP ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้สี่ตัวนะครับผม เอาไว้โหลดไฟล์ BitTorrent เก็บไฟล์ข้อมูลในเครื่องนี้นะครับผม อันนี้เป็นระบบไฟข้อมูล แล้วก็เครื่องสำรองไฟนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นนี้นะครับผม QNAP Turbo เอส ที เอส สี่ห้าสาม Pro นะครับ ตัวนี้สามารถใส่แรมได้สูงสุด แปดกิกะไบต์นะครับ ดี ดี อาร์ สาม แอล ใส่ฮาร์ดดิสก์แบบ SATA หกกิกะไบต์นะครับ สองจุดห้า หรือ สามจุดห้า นิ้วก็ได้ครับผม สี่พอร์ตกิกะบิตแลนนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบครับผม อ่า แล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ผมใช้งานอยู่ประจำนะครับ แล้ววันนี้จะมาทำการทดสอบแบบอัดผ่านมือถือนะครับผม ทดสอบ 3BB นะครับผม 3BB สองร้อย เมก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทต่อเดือนนะครับ อ่า กดปุ่มนี้แล้วกันครับ Begin Test อ่า มาดูกันครับ ชวบชวบ โอ้โห วิ่งไป สองร้อยไหมครับ สองร้อย ก่อนหน้านี้ผมอัดหน้าจอมาหลายคลิปแล้วนะครับผม วันนี้เบื่อแล้วมาอัดวิดีโอบ้างครับ จากมือถือ ให้เห็นจริงๆเลยครับผม ดาวน์โหลด สองร้อย เมกะบิต per sec นะครับ สองร้อยจุดแปดสี่ ping ยี่สิบเก้า millisec เพราะว่าผมอยู่สงขลานะครับ ping อาจจะได้เยอะหน่อย ผมคงคิดว่าทางทีบอร์ดแบนจากสงขลาไปกรุงเทพก่อนนะครับ แล้วถึงจะลงมาเซิร์ฟเวอร์ที่ Prince of สงขลา University คือมอ นะครับ มอ ก็มีตัวทดสอบ Speed Test นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่นั่น คงวิ่งจากสงขลาจากเราเตอร์บ้านผมไปไปยังกรุงเทพและกรุงเทพมันที่มอ นะครับ มันก็เลยได้ ping ยี่สิบเก้า millisec นะครับ แต่ว่าอิจฉาคนอยู่กรุงเทพนะครับผม ping ได้ หนึ่ง สอง สาม millisec นี่ไม่เกินหลักสิบนะครับ หลักหน่วย โอ้สุดยอดมากครับผม ก็คงต้องขอการจบรีวิว ทีบรอดแบนด์ FTTx Fiber สองร้อย เมก อัพโหลด ห้าสิบ เมก เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ